มีเรื่องมาเตือนเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ คอลเซ็นเตอร์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพิ่งเจอเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาขณะที่กำลังกลับบ้านเนี่ย จู่ๆนะมีสายโทรศัพท์เข้ามาเป็นเบอร์แปลกๆนะ ปกติแล้วผมก็จะเตือนผู้คนนะว่าถ้าเกิดเจอสายแปลกนี่ไม่ต้องรับฮะ แต่เนื่องจากว่าผมเป็นนักข่าวนะ ก็เลยอยากรู้อยากเห็นว่ามันจะมาในรูปแบบไหน กดไปครับตามคาดฮะ ก็คือเป็น call center ครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย แอบอ้างว่าเป็นบริษัทจัดหางานแห่งหนึ่ง นะครับ มีชื่อด้วยแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วปลายสายที่สื่อสารกับผมนี่เป็นผู้หญิงนะ ยังบอกด้วยนะครับว่า สามารถตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์ได้เลย นะฮะ ผมก็ไม่ได้ตรวจสอบหรอก แต่แสดงว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคงจะมีการเตรียมการเอาไว้แล้ว สมมุติว่า ในขณะที่โทรไปผู้เสียหายเนี่ย แล้วผู้ก่อเหตุบอกอย่างนี้นะฮะ คนคีย์ไปอาจจะเห็นขึ้นมาโป๊ะอ้อเอ้ยน่าจะมีจริงนี่นาอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเขาอ้างว่ารับสมัครงานครับหารายได้เสริมรายได้พิเศษ 300-500 บาท นะหากว่าเพื่อนๆเจอแบบนี้อย่าไปเชื่อนะครับ ทีนี้ผมคุยไงต่อฮะ ผมได้ถามว่าแล้วต้องทำยังไง ปลายสายบอกว่าให้มีการ add ไลน์ไปครับกับแอดมิน ผมก็บอกโอ้ยผมไม่อยาก add อะให้เบอร์ผมมาแล้วกัน จะติดต่อไปหาใครอะเพราะว่าเนี่ยผมเพิ่งตกเป็นผู้เสียหาย call center เสียไปหลายแสนเลย ขอเบอร์ได้ไหม นะฮะหรือว่านัดเจอกันได้อยากเห็นตัวเป็นๆมากกว่า แล้วปลายสายถามว่าเจอกันที่ไหนดี ผมเลยบอกว่าไปเจอกันที่หน้าสภ.ทุ่งสองห้องแล้วกันตอน 9 โมงเช้า แล้วปลายสายบอกว่ายังไงรู้ไหมบอกได้เดี๋ยวไปเจอกันว่าอย่างนั้นโอ้โหดูสิฮะ <laughs> ขนาดนี้เลยนะดังนั้นเนี่ยข้อสังเกตคือเขาจะมีการเตรียมการเอาไว้ครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าเวลาที่เราค้นหาไปเนี่ยก็จะเจอพอดี ดังนั้นเมื่อไหร่คุณเจออะไรยังไงที่มันคล้ายๆกับรูปแบบนี้นะซึ่งผู้ก่อเหตุเขาจะมีการบิดเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆคุณอย่าไปเชื่อครับไม่ต้องไป add ไลน์ฮะเราไม่รู้จักไม่ต้องไป add ไลน์เขาอาจจะจี้จุดกับเราก็ได้ว่าเอ๊ะเราเนี่ยนะสนใจอะไร ไปโพสต์อะไรในโลกออนไลน์ไหมนะฮะพวกนี้ก็จะเอาข้อมูลเนี่ย มาประมวลแล้วก็โทรหาเราจะเป็นการสุ่มหรือว่ามีเบอร์ของเราอยู่แล้วตามที่เจ้าหน้าที่เคยบอกมานะว่าโอ้โหพวก call center นี่มีเบอร์คนไทย แหมเกือบทั้งประเทศแล้วมั้งนะฮะดังนั้นใครเป็นผู้เสียหายครับคุณแจ้งความออนไลน์นะครับที่เว็บไซต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ